ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะนิยายวายจากนามปากกาหมูเฉื่อยเรื่องกอดนายด้วยใจรักตอนที่ ยี่สิบห้าไร้เงา ทัชชาดูเงินเก็บในบัญชีที่เขาสะสมมาตั้งแต่เล็กจนโตก็น่าจะพอให้เขาบินไปบินกลับโดยที่ไม่เดือดร้อนพ่อกับแม่เพียงแต่ไม่คิดว่าจุดประสงค์แรกที่อยากกลับมากลับไม่ใช่อย่างที่คิดพลางคิดว่าถ้ากลับไปถึงพ่อจะตีเขาไหมที่ลาพักการเรียนตั้งหนึ่งสัปดาห์ ทัชชาจึงไม่ตรงกลับบ้านทันทีแต่ไปยังจุดที่ที่มีความทรงจำกับมาชเพื่อระลึกถึงเพื่อนรักก่อนที่จะตัดสินใจก้าวต่อไปอย่างไม่รู้สึกผิดกับคำสั่งเสียของเพื่อนทัชชาหาที่พักราคาถูกนอนและสถานที่สุดท้ายที่เขาจะไปคือหลุมศพของเพื่อนเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมดไม่ว่าจะเรื่องเพื่อนใหม่หรือเรื่องคนรัก กูมาบอกลามึงกูอยากจะก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าความรักจะสมหวังหรือไม่กูก็จะทำให้มึงเห็นว่าความรักมันไม่ได้โหดร้ายเพราะมันไม่ได้มีแค่คนที่ไม่รักมึง มึงยังมีเพื่อนมีครอบครัวกูเสียใจที่มึงทิ้งกูไปกูขอโทษที่กูทำตามที่มึงบอกไม่ได้แต่เชื่อกูกูรักตัวเองมากพอที่จะก้าวต่อไปเพราะแบบนั้นมึงก็ไม่ต้องห่วงกูแล้วนะ ทัชชาใช้เวลารวมถึงวันที่เดินทางมาก็กินเวลาไปแล้วสามวันเขาตื่นในเวลากลางคืนเพื่อที่จะได้อัปเดตข่าวสารจากปอเรื่องของเตวิทยังไม่มีความคืบหน้าเตวิทยังไม่คิดที่จะตามมาหาเขาซึ่งตัดกำลังใจของทัชชาไปมากทีเดียว ไอ้พี่แม่งรักยังไงว่าคนหายไปทั้งคนยังไม่ตามมาหาอีกนี่กูต้องตัดใจจริงๆใช่ไหม มึงก็ให้เวลาเขาหน่อยแล้วมึงปลดล็อกตัวเองเรื่องมัชได้ยัง ที่กูมานี่เพราะกูทำได้ไงกูถึงกล้ามาบอกมัน ดีแล้วไอ้ข้าวแม่งอย่างงอแงกูก็เลยบอกพวกมันไปว่ามึงย้ายบ้านยังไม่พร้อมมาเรียนแต่ไม่ได้บอกเหตุผลเออกูสงสัยทำไมมึงไม่ให้กูบอกไปตรงๆวะ มันดูจงใจเกินไปเขาจะหาว่ากูเรียกร้องความสนใจแต่กูว่ามันก็เป็นแบบนั้นจริงๆแหละ แล้วพ่อกับแม่มึงว่าไงที่เห็นมึงกลับไป กูยังไม่ถึงบ้านทีเอาจริงๆมีมึงคนเดียวที่รู้ว่ากูอยู่ไหน ไอ้เชี่ยทัชมึงนี่แม่งกูไม่แปลกใจละทำไมพี่เตถึงถอนมั่นเพราะมึงรักอิสระไปไหนไม่ค่อยบอกใครพี่เตคงกลัวมึงอึดอัดสุดท้ายก็หนีเขาไปก็เลยชิ่งหนีก่อน ไอ้ปอตอนเริ่มกูว่าดีนะแต่ตอนท้ายนี่ไม่เข้าท่าละ มึงดูแลตัวเองดีๆด้วยนะต่อหน้ากูร่าเริงลับหลังซุกหน้ากอดไอ้ไดโน่ร้องไห้ ไอ้ปอมึงก็รู้จักกูดีเกินคนอกหักนะมึงรักแรกนะเว้ยมันก็ต้องมีบ้างกูนอนละมึงต้องเก็บแรงไว้เผื่อโดนพ่อตี พ่อมึงตีมึงด้วยเหรอ นานๆจะโดนสักทีเรื่องทิ้งการเรียนกูว่าไม่รอด กูเป็นพี่ไงเลยต้องเป็นตัวอย่างที่ดี ถึงเขาจะให้อิสระกูแต่มันก็อยู่ในกรอบ พอกูออกนอกกรอบปุ๊บไม่เรียวมาปั๊บ แต่ไม่ต้องห่วงตีเสร็จก็โอกูขออะไรก็ง่ายละทีนี้ เลี้ยงมาแบบนี้นี่เองคุณหนูทัชเลยเอาแต่ใจโอเคแยกย้าย บาย ทัชชาพลิกตัวนอนหงายคิดถึงใบหน้าเตวิทตอนตกใจ ที่เขาแกล้งถอดเสื้อโชว์ในวันที่เตวิทมาค้างที่ห้องเขา ก็นึกขำจนยิ้มออกมาทั้งน้ำตาจากนั้นก็ปล่อยโฮขึ้นมาเมื่อใบหน้าตึงนั้นเอ่ยปากบอกถอนมั่น ผมคิดถึงพี่จัง และก็หลับไปทั้งน้ำตา เตวิทไปเฝ้าห้องสมุดหลายวันแล้วแต่ก็ไร้เงาของทัชชาเดิมเขาอยากให้อิสระกับทัชชาและคอยมองดูอยู่ห่างๆให้พอหายคิดถึงแต่ตอนนี้แค่เงาเขาก็ไม่เจอแม้กระทั่งโพสต์ของฟีลลิ่งก็ไม่เคลื่อนไหว ความอดทนที่เหลือน้อยลงทำให้เตวิทขอความช่วยเหลือจากนิก เตวิทวานให้นิกไปถามข้าวจึงได้คำตอบว่าทัชไม่ได้มาเรียนหลายวันแล้วเหตุผลคือย้ายบ้านแต่บ้านของทัชชาไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านเขาเลยและยังรีโนเวทไม่เสร็จจึงกลับไปดูให้แน่ใจแต่ช่างก็บอกว่ายังไม่เสร็จทัชชามาแค่สองครั้งครั้งแรกเอาของมาเก็บครั้งที่สองมาเก็บของออกไปเตวิทเริ่มกระวนกระวายจนต้องเข้าไปถามปอด้วยตัวเอง เสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นแบบรัวๆจนปอคิดว่ามีเรื่องด่วนชนิดที่ว่าเรื่องนั้นต้องเป็นเรื่องคอขาดบาดตายจึงรีบวางทุกอย่างที่ทำอยู่ลุกมาเปิดประตู อ้าวพี่เตเคาะซะจนผมคิดว่ามีใครตาย ท่าทางของปอดูปกติเสียจนเตวิทคิดว่าทัชชาอยู่ที่นี่จึงแอบถอนหายใจโล่งอก พี่มาหาผมมีอะไรหรือเปล่า เตวิทชะเง้อเข้าไปในห้องเผื่อว่าจะได้เห็นทัชชาสักนิดหนึ่ง เข้ามาก่อนดิพี่ เตวิทลังเลถ้าทัชชาอยู่ในนั้นเขาก็ไม่รู้จะพูดอะไรถึงจะดี ปอที่ลอบสังเกตจึงเอ่ยต่อ ผมอยู่คนเดียว ใบหน้าเตวิทเปลี่ยนในทันที ทัชคืนห้องไปแล้วที่บ้านก็ไม่มีทัชไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกเหรอ แล้วทำไมพี่ไม่โทรหามัน โทรแล้วแต่ปิดเครื่อง ผมหมายถึงโทรผ่านโซเชียลมีเดีย เตวิทหยิบมือถือขึ้นมาเปิดแล้วกดโทร แต่ก็ไม่มีคนรับสายเหมือนเดิม มันคงหลับอยู่มั้งพี่ที่โน่นยังมืดอยู่เลย มืดเหรอ ครับมันบอกกับผมว่าจะกลับบ้านรู้อีกทีมันก็ไม่ได้อยู่ประเทศไทยแล้ว ตั้งแต่เมื่อไร วันจันทร์ครับที่เข้ามาก่อนไหม ไม่เป็นไรขอบใจมาก เตวิทใช้สมองประมวลผลอย่างหนักรีบขับรถกลับบ้านทันที ทันทีที่เห็นหน้าแม่ก็ยิงคำถาม แม่ครับอายุติดต่อมาไหมครับ เห็นวันก่อนคุยกับพ่ออยู่นะและก็ฝากให้เตไปคอยดูน้องให้ด้วย แต่เพื่อนน้องบอกว่าน้องกลับบ้านไม่ได้อยู่เมืองไทยถ้าไม่อยู่กับอายุธแล้วน้องหายไปไหนผมไม่เห็นน้องหลายวันแล้วเตวิทเอ่ยเสียงสั่นจนคนเป็นแม่ต้องวางทุกอย่างลงและนั่งฟังอย่างใจเย็น เมื่อกี้ลูกว่าอะไรนะเพื่อนน้องบอกว่าน้องกลับบ้านแม่โทรหาอายุธตอนนี้ได้ไหมครับ ใจเย็นนะลูกรอให้ทางนั้นสว่างก่อนนะเดี๋ยวแม่โทรให้ลูกไปดูน้องที่บ้านหรือยัง ไปมาแล้วครับช่างบอกว่าน้องขนของออกไป งั้นไปบ้านน้องกับแม่ไปดูให้เห็นกับตาจะได้สบายใจ วาสนาพาลูกชายไปบ้านของทัชชาเจอช่างกำลังเก็บข้าวของจะกลับบ้านวาสนาจึงเข้าไปสอบถามอีกครั้งคำตอบที่ได้คือทัชชาไม่กลับเข้ามาได้ประมาณสามวันแล้ววาสนาจึงเข้าไปในบ้านที่รีโนเวทเสร็จไปแล้วราวๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีเพียงห้องเดียวที่มีข้าวของพร้อมใช้เสื้อผ้านักศึกษาแขวนอยู่ครบสมุดวาดรูปที่เตวิทให้ทัชชาวางอยู่บนโต๊ะพิงอยู่กับผนังห้องเตียงนอนถูกคลุมด้วยผ้ากันฝุ่น เตวิทกวาดตามองหาตุ๊กตาไดโนเสาร์ที่ทัชชาต้องกอดมันไว้ทุกวันก่อนนอนในตอนนี้แม้แต่เงาของเจ้าไดโนก็ไม่เห็น ผมคิดว่าน้องน่าจะไปอยู่ที่อื่นนะครับ วาสนาเริ่มกังวลรีบโทรหาสามีและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังเตชิตจึงรีบติดต่อไปทางยุทธนาทันทีเมื่อทางยุทธนาเองก็ไม่รู้ว่าลูกชายอยู่ที่ไหนจึงทำให้เตวิทต้องกลับไปหาปออีกครั้ง ปอยังยืนยันว่าทัชชาไปอเมริกาเพิ่งคุยกันเมื่อวันก่อนและบอกว่าสบายดีโดยมีภาพแคปจากหน้าจอมือถือเป็นหลักฐาน ถึงจะรู้ว่าทัชชาสบายดีแต่ทุกคนในบ้านก็ตกอยู่ในความตึงเครียดโดยเฉพาะเตวิทที่ทำไม่ได้แม้กระทั่งนั่งอยู่นิ่งๆและหวังว่าเจ้าดื้อของเขาจะโทรกลับหลังจากตื่นแล้ว ทัชชาตื่นขึ้นกลางดึกเมื่อมือถือของเขาดังไม่หยุดเมื่อเปิดดูก็เห็นว่าเป็นพ่อจึงรีบรับสาย ครับพ่ออยู่ที่ไหนน้ำเสียงเคร่งขรึมจนทัชชาเริ่มหวั่น อยู่แถวสุสานใกล้บ้านมัชครับเก็บของให้เรียบร้อยพ่อจะไปรับ เดี๋ยวผมไปตอนเช้าครับเดิมทีจะไปหาพ่อกับแม่และคงถูกทำโทษเรื่องที่หยุดเรียนแต่ดูแล้วเขาน่าจะโดนข้อหาไปไหนไม่บอกอีกหนึ่งกระทงขืนเจอกันตอนที่พ่อกำลังเดือดเขาไม่พ้นไม้เรียวแน่ๆ พ่อให้เวลาไม่เกินเจ็ดโมงเช้าลูกต้องถึงบ้าน ครับทัชชารับคำอย่างหนักแน่นแล้วปิดท้ายด้วยน้ำเสียงที่อ่อนไหวผมอยากกอดพ่อกับแม่จังครับ ยุทธนากดวางสายเชอลีนที่นั่งอยู่ข้างๆใช้มือปิดปากตัวเองแน่นเมื่อได้ยินเสียงลูกชายที่ฟังแล้วดูอ่อนแอเสียเหลือเกิน เกิดอะไรขึ้นกับลูกนะพ่อ คนเป็นพ่อแม่รู้นิสัยลูกชายดีปกติทัชชาจะไม่อ้อนหรืองอแงต่อให้ถูกตีก็ไม่โอดครวญยอมรับผิดมาตลอดจนกลายเป็นว่าคนตีเองต้องโอเองแต่คราวนี้กลับกันเดือดร้อนจนทำให้เชอลีนนั่งไม่ติด นัชชาตื่นขึ้นมาเพราะเสียงในบ้านดังผิดปกติเมื่อก้าวออกจากห้องก็เห็นไฟเปิดสว่างทั่วบ้านเห็นพ่อกับแม่นั่งอยู่ที่ห้องนั่งเล่นทำไมยังไม่นอนกันอีกคะ นัดแม่ถามอะไรหน่อยนัชชาถอดแว่นออกขยี้ตาตัวเองเพื่อปรับสายตาและใส่แว่นเข้าไปที่เดิม ค่ะทัชโทรหาลูกไหมแล้วพี่เล่าอะไรให้เราฟังบ้างหรือเปล่า โทรมาเมื่อ สี่ถึงห้า วันที่แล้วนัดจำไม่ได้แล้วพี่เขาเป็นยังไงบ้างลูก อารมณ์ดีอยู่นะคะวันนั้นเป็นวันลอยกระทงและก็เล่าเรื่องได้เพื่อนใหม่แต่ก็มีบ่นอยู่เรื่องหนึ่งค่ะ ว่าแต่แม่เรียกมาถามตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ยายนัดแม่ถามก็เล่าให้จบก่อนยุทธนาปรามลูกเพราะเขาก็อยากรู้เหมือนกัน ค่ะพี่ทัชบ่นว่าโดนเทอดไปเที่ยวงานวัดอ้อโดนเทหมายถึงโดนทิ้งค่ะแต่โดยรวมก็ปกติดีนะคะแล้วมีเรื่องอะไรกันเหรอคะ ทัชกลับมาอเมริกาหลายวันแล้วแต่ไม่เข้าบ้านและก็มาแบบไม่บอกใครเจอตัวพ่อจะตีให้เข็ด นัชชาเสียวน่องแทนพี่ชายขึ้นมาทันทีแต่ก็ไม่วายพูดเข้าข้างนัดว่าพี่เขาคงมีอะไรไม่สบายใจให้นัดเดาพี่ต้องไปที่หลุมศพพี่มาร์ชพ่อกับแม่ไปนอนเถอะค่ะเดี๋ยวนัดคุยกับพี่เองพ่อกับแม่ก็รู้ถ้าไม่สุดจริงพี่ทัชจะไม่บอกเรื่องที่อยู่ในใจแสดงว่าตอนนี้ยังอยู่ในการควบคุมของพี่เขา ยุทธนากับเชอลีนรู้ว่าพี่น้องสนิทกันแต่การมาโดยไม่บอกแม้กระทั่งน้องสาวมันก็ผิดปกติไม่น้อยแต่ก็ต้องยอมนอนเก็บแรงไว้สู้รับกับเหตุผลของทัชชา จบตอนอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปและยังสามารถติดตามอ่านนิยายแบบเต็มๆของหมูเฉื่อยได้ที่ รีดอะไร